คลิปสอนลงแอปใหม่นะครับของ Handjoy เนื่องจากว่ามีแอปมาแล้วเป็นชื่อว่า Go play นะครับเดี๋ยวผมทำการลบ ปึ๊บ ตกลง โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาสอนกันนะครับก็เริ่มตั้งแต่หนึ่งเลยเนาะเบื้องต้นเชื่อมบลูทูธเลยครับแล้วก็เชื่อมเมาส์ให้เรียบร้อยนะครับอันนี้คือข้อหนึ่งนะมาข้อที่สอง ก็คือเข้าไปในเว็บผมนั่นเองแล้วก็ ทำการโหลดนะครับเนี่ยแตะที่เดิมเลยครับลิงก์เนี่ยเดี๋ยวส่งให้นะลิงก์หน้าเนี้ยแล้วก็ทำการแตะนี่ฮะ iOS Android โหลดนี่เลยบนสุด New Go Play ดาวน์โหลด อันนี้คือลบลงใหม่เอาให้เห็นหมดเลยนะว่าอะไรยังไงบ้างอันนี้โหลดอยู่ อันนี้เป็น K สาม นะครับส่วนถ้าใครมีเป็น K วัน Kmax ก็ใช้ร่วมกันได้หมดเนาะแอปใหม่ก็รองรับหมดเลย อ่ะรอโหลดอย่างเดียว รอแป๊บนึงจะเสร็จละ จอสว่างไปไหม เปิด ติดตั้ง เปิด อนุญาต เนื่องจากเราเชื่อมบลูทูธแล้วนะครับแอปมันจะอ่านและเข้าได้เลย เนาะ นี่ไงเรียบร้อย มันคืออีหยัง มันน่าจะกดไม่ได้แหละเพราะว่าจอมันเต็มแป๊บ เข้าใหม่เข้าใหม่ โอเคครับเมื่อกี้ไม่มีอะไรนะแค่ปิดเปิดมือถือนะครับเนื่องเนื่องจากว่าเราไปลบแอปไงลงใหม่มาเลยต้องให้ทำการลบออกด้วย <laughs> เนาะโอเคเสร็จละเรียบร้อยต่อมาทำการเพิ่มเกมนะครับจะเล่นเกมไหนก็บวกเพิ่มเข้าไปอย่างเดียวเนาะ แตะเข้าเกมไปเลย โอเคอันนี้แอปจะให้เราเปิดนะเรายังไม่เปิดมันก็จะพาไปเปิดทีนึง ย้อน กดอีก อ่าเปิดอีกมันคือมันจะให้เราเปิดก่อนไงไม่งั้นใช้งานไม่ได้ confirm โอเคเรียบร้อยเข้าเกมละ อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งทีเนี้ยจะมีไอคอน Handjoy ขึ้นมาละ นะครับ ส่วนถ้าบางคนถามว่าเอ้ยมันแบนไหมมันอะไรไหมคือแอปมันจอสะท้อนนะครับเพราะยังไงมันก็ไม่แบนอยู่ละ รอแป๊บเข้าเกม ปึ๊บ เรียบร้อย เข้า ปึ๊บ นี่ ส่วนตั้งค่าก็อยู่ตรงนี้เนาะ กดติดหมดละ พร้อมใช้งานเห็นปะ ปุ่มกระพริบเรียบร้อยละ จอมืดไปไหม อ่ะ สว่างหน่อยแล้วกัน โอเค เห็นชัดนะ เนี่ย ต่อมาก็ใช้งานได้เลย เนี่ย ก็ไม่มีอะไรละ ส่วนปุ่มก็จะตั้งปุ่มกันตรงไหนก็ อ้าว ไปไหนละ ไอคอนหาย เนี่ย ประมาณนี้นะครับ เล่นเลย ถ้าไอคอนหายก็เหมือนเดิมฮะ กดเข้าแอป กดเข้านี้ทีนึง เนี่ย มาละ เนาะ ส่วนจะตั้งตรงไหนก็ตั้งค่าเอาละกันนะครับ ส่วนคลิปตั้งค่าเนี่ย ถ้าใครไม่มีก็ทักขอผมละกันเนาะ เดี๋ยวผมส่งให้ เนาะ โอเค จบ <laughs> มันมีเท่านี้ มันไม่มีอย่างอื่นละ คือแอปลงเท่านี้ก็หนึ่งเชื่อมบลูทูธนะครับ สองโหลดลงมาแล้วก็เข้าเกมแล้วเล่นต่อได้เลยนะครับ ย้ำอีกรอบนะ เค สาม K หนึ่ง Kmax Kmax สอง T คือเล่นได้หมด <laughs> นะ แค่แค่โหลดตามนั้นที่เหลือก็ตั้งเอาตามที่คุณสะดวกแล้วกันนะครับ จบแล้วเรียบร้อย บ๊ายบาย คลิปมีเท่านี้แหละ <laughs> เนาะ ส่วนคลิปสอนก็ทักขอแล้วกันนะ บ๊ายบาย สำหรับ Android